อันนี้เป็นอันแรกนะคะ เดี๋ยวทีนี้นักเรียนฟัง นักเรียนฟังนะคะอ่ะฟังนั่งนิ่งๆ ให้ทุกคนนั่งนิ่งๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ตั้งสติในการฟัง นี้ นะคะ คำถามนี้ You have to answer all of these questions. Just listen to me. ให้ฟังครู และไม่ต้องจดคำถามค่ะ ให้ฟังครู แล้วก็ตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ นะคะพร้อมไหม อ่ะทุกคนนั่งนิ่งๆวางปากกา วางปากกา ตอนนี้เราเก็บข้อมูลไม่ต้องจดอะไรทั้งนั้น เก็บข้อมูลจากการฟังอย่างเดียว แล้วก็คำถาม เดี๋ยวครูจะแปลคำถามให้นะคะ สงสารนักเรียนเดี๋ยวต้องแปลเอง อ่ะ เงียบ one two Billy three Billy Billy ฟังครูนะคะ เดี๋ยวครูบุษลินกำลังฟังอยู่ตอนนี้โอ้ยวันนี้บิลลี่ถูกเรียกชื่อจังเลยนะคะ เมื่อวานครูบุษลินคิดถึงเรามาก เอาแล้วนะ พร้อมนะ คำถามที่หนึ่งครูแปลให้ฟังก่อนก่อนที่จะฟังเนื้อหา นักเรียนต้องฟังบทสนทนาเกี่ยวกับการอ้าวครูบอกให้เงียบแล้วนะคะ ครูบอกให้เงียบแล้วก็คือเงียบ นะคะ เงียบแล้วฟังคำถามให้เข้าใจคำถามนี้จะไม่ให้ตอบพร้อมกัน ครูจะเดินไปเลือกแต่ละคนในการตอบคำถาม เนื้อเรียนปลายทางด้วยฟังแล้วก็ พยายาม จดคำตอบลงไป เท่าที่เราจดได้คำถามไม่ต้องลอก ข้อที่หนึ่ง Where does Mr. Green want to go? Where does Mr. Green want to go?
หมายถึง Mr. Green ต้องการไปไหน Number two, who does he ask for a direction? Who does he ask for a direction? เขาถามทางกับ who ใคร ใครเนี่ยเป็นคนที่เขาไปถามทางด้วย ต่อไป Number three, is the hotel far away? Is the hotel far away? No, far away, far ไกล โรงแรมอยู่ไกล ไกล ไม่มีแค่ไหน ถ้าแค่ไหนต้องขึ้นต้นด้วย how ไกลไหม ถูกต้อง โรงแรมอยู่ไกลไหม นะคะ ต่อไป number four ข้อ4 How can he go to the hotel? How can he go to the hotel? ตายแล้วเขาอันนี้เป็นคำตอบที่ยาวมาก แล้วเขาจะไปโรงแรมเนี่ยต้องไปยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอะไรเงี้ย หามา พยายามฟังเพื่อตอบ ครูให้นักเรียนตอบเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ แต่พยายามตอบเป็นภาษาอังกฤษ Number five, is he sure he will find it? Is he sure he will find it? หมายถึงอะไรคะ เขาแน่ใจเขาจะแน่ใจได้หรือเปล่าว่าเขาจะไปถูก เขาจะเจอที่โรงแรมที่เขาต้องการถามหานะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมนะคะ โอเค Now you have to listen to me. ครูจะเริ่มตั้งแต่บรรยายนะคะ Listen to the dialogue between Mr. Green and a policeman and answer the questions. Mr. Green say, "Excuse me, officer, can you tell me how to get to the Grand Hotel?" Police officer say, "Of course, it's very near here. Go to the next corner and turn left. Walk one block and turn left again. Go across the street. The Grand Hotel is on the corner. You can't miss it." Mr. Green ก็เลยบอกว่า "Thank you very much. I'm sure I will find it." One more. อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งเป็นคำสั่งคำสั่งครูอ่านคำสั่งก่อนคำสั่งก็คือ Listen to the dialogue between Mr. Green and a policeman and answer the question. Mr. Green เริ่มพูดก่อนว่า "Excuse me, officer, can you tell me how to get to the Grand Hotel?"
Policeman ก็บอกว่า "Of course, it's very near here. Go to the next corner and turn left. Walk one block and turn left again. Go across the street. The Grand Hotel is on the corner. You can miss it." Mr. Green ก็กล่าวขอบคุณว่า "Thank you very much. I'm sure I will find it." จบสองรอบพอสองรอบเท่านั้น เอานะ คนแรก คนแรก ครูจะหาผู้โชคดีคนแรกนะคะ ผู้โชคดีคนแรก ให้ฟังว่าเขาคือใคร เขาคือ This lucky student is a girl. Is a girl with a curly hair. She has curly hair. ผู้หญิงคนนี้มีผมอะไร curly เอาหยิกมีผมหยิกคนไหน คนไหน คนไหน คนไหนก็ถูกต้องนะคะ The lucky person is ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูให้คำถามง่ายๆอ่ะนะคะ ครูตอบให้คำถามง่ายๆว่า Where does Mr. Green คำถามแรกเลย Where does Mr. Green want to go?
แกรนด์โฮเทล
Grand Hotel.
โฮเทล
Right or wrong? ถูกต้องอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย คนต่อไป คนต่อไป And the next lucky person is a boy. คนต่อไปเป็นผู้ชายนะคะ Today he wear the school uniform. วันนี้เขาใส่ชุดนักเรียน Who is he? เขาคือใคร เขาคือใคร อุเทนส่งไมค์ไปให้อุเทนไม่เป็นไร คนแรก ๆ เนี่ย จะได้คำตอบง่าย จะได้คำถามง่าย ครูถามว่า Who does he ask for directions? Who does he ask for direction?
Policeman.
Policeman. Very good. ถูกต้องไหมคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอเค กลับมา And the next one. คนเมื่อกี้เปิดไมค์หรือเปล่า เมื่อกี้เปิดไมค์หรือเปล่าคะ เปิดนะ ต่อไป ไม่เป็นไรเปลี่ยนอันใหม่ เดี๋ยว อ่ะ The next one, the most lucky person is a boy or girl? Boy or girl? Is a boy, is a boy, and he wear the yellow wristband. แล้วเขาใส่อะไร ใส่ wristband ใช่ไหมคะ ข้อมือใส่อะไรอ่ะถ้าเขาเรียกข้อมือใช่ไหมคะ ใส่ wristband สีเหลืองเรารักในหลวงนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเพื่อนช่วยอะนะคะครูจะให้คำถามที่ง่ายที่สุดเลย คำถามที่ง่ายที่สุด แค่ให้ตอบว่า yes or no แค่นั้นเอง อ่ะ ฟังฟังคำถามที่สามถามว่าอะไรคะ Is the hotel far away? โรงแรมเนี่ยไกลไหม Is the hotel far away? No, it's not. ไกลไหมคะ ไม่ไกลอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ไม่ไกล ถือว่าไม่ไกล อ่ะ อีกสองคำถาม อีกสองคำถาม And the next one must be the girl. คนต่อไปจะต้องเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง Yes, and she wears a blue watch. ใส่นาฬิกาสีฟ้า อยู่ไหนคะ อยู่ไหน ครูก็พูดตามเรานะเนี่ย อยู่ไหนคะ ใช่หรือเปล่าคะ อย่าถอดนะ อย่าถอดนะ ไหนดูซิ โอเค อันนี้ครูรู้ว่าเราเก่ง เราจะต้องได้คำตอบนี้นะคะ อ่ะ เรากลับไปที่คำถามนะคะ กลับไปที่คำถามว่า How can Mr. Green go to the hotel? เขาไปไม่เป็นไรนักเรียนตอบคร่าวๆก็ได้คร่าวๆไป Grand Hotel ไปยังไง พูดภาษาไทยก็ได้
เดินไปหนึ่งช่วงตึกแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกค่ะ
เดินไปหนึ่งช่วงตึกแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปไงคะ ถึงแล้ว
หัวมุมค่ะ
โอเค ถูกส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวครูจะแปลให้ฟังนะคะอ่ะช่วยกัน ตอนแรกเขาบอกว่า go to the next corner ไปไงคะ ไปตรงหัวมุมข้างหน้าเนี่ย หัวมุมถัดไปเนี่ย and turn left แล้วก็เลี้ยวซ้าย walk one block หลังจากนั้นก็เดินไปอีกหนึ่งช่วงตึก and turn left again แล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง Go across the street. Go across, across ข้ามถนนไป The Grand Hotel is on the corner. ก็จะเจอว่าGrand Hotel ยี่อยู่ตรงไหน หัวมุม อยู่ตรงหัวมุมนั่นเอง You can miss it. คุณต้องหามันเจอแน่ๆนะคะ โอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อยได้ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเรายังได้ข้อมูล อ่ะ and the last one คนสุดท้าย The last one must be a boy. เราจะเป็นคนสุดท้ายนี้จะให้พี่ตากล้องได้เลือกตามสบายเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนที่ดึงดูดสายตามากที่สุด A boy, a boy a boy, it's a boy. I think he will be the smartest boy. เอาล่ะ เอาล่ะ นี่เห็นไหมคะ แปลว่าเราเนี่ยถูกใจพี่ตากล้องเขานะคะ อ่ะ ไมโครโฟน อ่ะคำถามครูถามว่า Is he sure he will find it? แค่ตอบว่า yes หรือ no เขามั่นใจไหมคะว่าเขาจะหาไอ้โรงแรม Grand Hotel เนี่ยเจอ
Yes.
Yes อะไรคะ It
It ครับ
is เอาอีกครั้งหนึ่ง Yes, it is.
Yes, it ครับ
Yes, it is ครับ ไม่ต้องมีครับก็ได้เวลาพูดภาษาอังกฤษ โอเค Thank you very much ขอบคุณมาก เห็นไหมคะนักเรียนการบอกทางไม่ยากเลยนะคะแหมหรอไม่ต้องหลบนะคะ อ่ะ มาเริ่มต้นงานของนักเรียนครูทบทวนงานของนักเรียนนะคะ <laughs> งานของนักเรียน ปิดท้ายปิดท้าย งานของนักเรียนที่นักเรียนต้องส่งกระดาษ A4 ใช่ไหมคะ มีแผนที่บ้านถึงโรงเรียนข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เขียนเป็นบทสนทนาถามทางมานะคะ แล้วก็อย่าลืมเวลาเราทำทางเสร็จแล้วต้องขอบคุณเขาไหม อย่าลืมปิดท้ายด้วยการขอบคุณนะคะ อันนี้ให้นักเรียนส่งวันจันทร์หน้าเป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คงฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next time.